สวัสดีครับ ไร่บุญตาสวัสดีครับผม วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ นี่ ผมจะพามาเบิ่งไม้ไผ่อีก หนึ่งหนึ่งชนิด หรือหนึ่งสายพันธุ์ที่ที่น่าจะมาปลูกไว้ติดบ้านครับ หมายถึงว่า ติดติดสวนติดไร่กันแล้วกัน คือประโยชน์หลากหลายครับ ผมผมเป็นไม้ที่ลำลำค่อนข้างตรงเนาะแต่ แต่มันจะไม่เหมือนกับ ไผ่พวกไผ่สร้างไผ่ไม้ไผ่เลี้ยง ที่ว่าลำตรงๆแบบเราใช้ไม้นะครับ ไม้พวกนี้เป็น ไม้ไม้พันธุ์นี้เป็น ไผ่พันธุ์ ไผ่บงหวาน ไม่ใช่ไผ่บงหวานไผ่เลี้ยงหวานครับ นี่ อันนี้คือพันธุ์ไผ่เลี้ยงหวานนะครับ นี่ ไผ่เลี้ยงหวาน หรือ ไผ่สดิ้งบ่ที่เพิ่นเอิ้นหรือว่าไผ่เขียวอีสานนะครับนี่ มีหลายซื้อนะครับเนาะแล้วแต่สถานที่ที่จะ ไอเอิ้นกันนี่ครับ ไผ่เลี้ยงหวานนะผมมักเอิ้นไผ่เลี้ยงหวานครับแต่รสชาติบ่ได้หวานอย่างที่เข้าใจเลยครับ ไอ้เมื่อนี้ผมนำมาเฮ็ด ทำรั้วครับ นี่ทำเป็นทำเป็นรั้วแต่ผมไม่ได้ทำตรงนี้หรอกผมจะไปทำหลังบ้านแต่ผมมาเฮ็ดให้เบิ่งว่ามันสามารถนำมาเฮ็ดรั้วได้เดี๋ยวผมจะให้ดูครับ <coughs> มันมีประโยชน์หลากหลายครับไม้เราก็ไปทำเป็นไม้เอาไม้ไปเฮ็ดซุ้มอย่างนี้ก็ได้ด้วยครับ ลำเขานะเวลาเราตัดเราสางเราก็เก็บไม้มาอย่างเงี้ยครับ นี่ เราปลูก ทีนี้นะผมจะอันนี้ผมได้ทำการขุดมาเดี๋ยวผมเรียงให้เบิ่งก่อน เรียงเพื่อเป็นแนวทางนะครับไม่ได้เอามาปลูกให้ดูนะครับเพราะว่าผมอยู่คนเดียวทำคนเดียวทำคลิปนะ นี่ครับ ก็มันจะเป็นประมาณเนี้ยเวลาแตกแตกใบมาก็จะได้เคี้ยว นะครับ เนี่ยแตกหนอละผมขุดมา ผมงัดเอาเลย <laughs> กว่าที่ใดได้ครับ มันโมเมนงานง่ายของง่าย มันต้องใจรักนะเวลาขุดไผ่นี่ นี่ ขุดไผ่ต้องใจรักครับ <laughs> นี่แหละครับ ไอ้ มันเป็นอย่างนี้เนาะส่วน มันมันมันลำลำหนึ่งนี่เรามีประโยชน์หลากหลายนะครับผมจะให้เบิ่งคือ อันนี้ผมตัดมาประมาณสองเมตร เมตร เมตรแปดสิบเมตรเจ็ดสิบถึงสองเมตรนี่ คือคือเขาเรียกมา ก็ตอนตัดก็บ่ได้วัดเนี่ยหรอกครับฟันฟันเอาเลย มันมันมันง่าย ก็คือ ส่วนส่วนนี้เขาจะมาทำรั้วนะครับเนาะทำเป็นแนวรั้วนะครับเขาเฮ็ดได้สามารถเฮ็ดได้เลยเด้วางเรียงกัน แบบฟูวอฟูวอไปเลย จะได้สวยครับ มันเป็นเหมือนรั้วมีชีวิต เขามันกันอย่างบ่ได้หรอกครับ ไอ้เว้าเรื่องกันคนนี่กันบ่ได้แน่นอนละกำ ผู้แต่เสียกำแพงสูงท่วมหัวก็กันบ่ได้ครับ เพิ่นว่ามีแต่ความดีนี่แหละกันได้เพิ่นว่า นะเอาออกนอกเรื่องครับนี่ ส่วนปลายมันเขาตัดเขาก็บ่ได้เอาทิ้งนะครับบางคนเพิ่นก็ไปไว้เป็นไม้ค้ำไม้ค้างค้างแตงค้างทั่วอย่างก็ว่าไปแล้วก็มาไว้เฮ็ด เฮ็ดกรอนนะไม้กรอนไม้แบบว่า ผมพาเข้ายางเข้าไปเบิ่งเลย นี่ งามบ่เขียวอีสานไผ่เลี้ยงหวานหรือไผ่สดิ้งโอ้ยมีซื้อหลายอย่าง มันเฮ็ดได้หลายเด้อครับนี่ แต่อันเนี้ยผมแนะนำเลยสร้างมนดีสุด เฉพาะไอ้ตรงนี้นะตรงนี้เขาก็เอาไม้นี่แหละไม้เลี้ยงที่ผมบอกครับไม้เมื่อกี้ที่เขาไปเฮ็ดแนวรั้วนะ เขาก็เอาตรงเนี้ยมาทำระเนงนี่มาทำเขินเราอย่างวะ กันตกนะครับนี่ เฮ็ดได้หมดเลยเด้ นี่เห็นไหมแต่อันเนี้ยแนะนำให้เป็นตรงเนี้ย เฮ็ดดีแต่ตรงนี้ผมแนะนำว่าเป็นสร้างมนจะดี นี่ครับเห็นป่ะเห็นไหมนี่ป่ะประโยชน์ของเขาหลากหลายครับ นี่ น่าน่าจะมีไว้ส่วนนะครับเด้อผู้ใดยังบ่มีก็ไปหา ซื้อมาปลูกติดไว้ใช้งานครับ ใส่ไม้ใส่สวย เพราะว่าเป็นไม้ค้ำที่ดีมากเลยเด้ ปลูกง่าย ปลูกง่ายมาก <laughs> แบบอึด เดี๋ยว เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวถ้ามีคลิปต่อกันจากนี้นะผมจะให้ไปดูหลังบ้านผมปลูกไว้อยู่ผมเคยถ่ายลงแล้วล่ะ แต่รอบนี้เราจะเอาไปช่าม เอาตรงนี้แหละไปซ่อมปลูกซ่อมมาครับบางต้นที่มันตายนะ แต่เราจะไม่ซ่อมหมดเราจะเว้นแถวบ้างให้มันมันจะดูรกเกินไปถ้ามันหนาแน่นไปครับ ผมก็จะปล่อยไว้นี่ อันนี้คือว่าแบบผมเอาออกแบบ จะว่ายังไงเนาะผมมามามาบอกว่า มามาบอกว่าเป็นเป็น เป็นไอเดียเป็นยังไงว่าเขาเอิ้นว่ายังไง แล้วแต่เพิ่นแล้วแต่เขาที่นำไปใส่แบบใดครับแต่ไม่เป็นไม้อีกหนึ่งชนิด เป็นไม้ไผ่อีกหนึ่งชนิดที่เราควรมีติดสวนไว้ เอาไว้ใส่ล้ำครับ นอกินได้เด้อ เดี๋ยวคลิปคลิปต่อไปผมจะพาไปดูนอกันแล้วกัน มันเป็นหน่อแบบไหนใช่ไหม ผมจะพาไปดูหน่อหน่อของเขา ว่าหน่อของเขาจะสวย กินแซ่บขนาดไหน <laughs> ส่วนมากคนเอาไปเฮ็ดหน่อไม้ถุงอะครับ หน่อไม้ถุงหน่อไม้ปิ๊บ นะ อัดใส่ถุงทำหน่อไม้ส้มอะไรอย่างเงี้ยครับแบบโอ้โหประโยชน์หลากหลายไม้ไม้ชนิดนี้ลำเขาก็ตรงนะแต่มันสั้นไงมันสั้นมันไม่สูง มันสั้นรู้จักมันสั้นไหมครับต้นมันมันไม่สูงแบบเหมือนไม้เลี้ยงมั้งเหมือนไม้สร้างไผ่เราแต่ไม้สร้างไผ่นี่โอ้ยสูงสลุดยาวเลย แต่ไผ่ตัวเนี้ย มันจะสั้นไปหน่อย แต่ เขากินหน่ออร่อยครับหน่อเป็นที่นิยมมากไปค้นดูใน Google หรือใน YouTube มีเยอะแยะเลยไผ่เลี้ยงหวานหรือไผ่ อะไรนะไผ่เขียวอีสานไผ่สดิ้งอะไรอย่างเงี้ย มีให้เบิ่งนอเขาหลากหลายครับประโยชน์ก็หลากหลายคือกัน เอาไปเฮ็ดฮั้วเอาไปเฮ็ดเอาไปทำรั้วเอาไปทำไม้ค้ำ ค้ำยันค้ำทำอะไรอ่ะ ค้างทำไม้ค้าง แตงค้างถั่วฝักยาวได้หมด ประโยชน์สารพัดครับผมก็เลยมี ผมก็เลยนำมาให้เบิ่งว่ามันดีขนาดไหนดีขนาดเนี้ย นำมาให้เบิ่ง ว่ามันเป็นแบบใดไม้ไม้ตัวนี้ นำไปประยุกต์ใส่เอาเด้อครับผู้ใดไปปลูกแล้วก็ได้ผมแค่แนะนำว่าอยากให้มีติดสวนไว้จาก กอสองกอก็ดีครับ อันนี้ผมซื้อเพิ่นมาครับ ซื้อเพิ่นมาปลูกตอนแรกๆก็ไม่มีหรอกครับ หลังจากนั้นเราจะมีเอง <laughs> บ่ต้องปลูกหลายครับปลูกลองเบิ่งจากกอสองกอถ้ามันเหมาะกับเราเราก็ปลูกเยอะๆเอาไปขายได้ด้วยนะมันออกมันเป็นไม้ฤดูแล้งครับ ไม้พวกนี้เขาไว้ทำออกนอกฤดูเนี่ย เดือนหนึ่งสองสามสี่เนี่ย มีราคาครับ โลละสามสิบ ตลาดนะ แต่ตอนผมปลูกแล้วมันจะเป็นยังไงผมก็ไม่รู้เลย <laughs> ปลูกอย่างมาก็บ่ประสบความสำเร็จแล้วครับผม ปลูกอะไรมาก็ราคาลงหมดเหมือนเรา เหมือนเราเล่น ซื้อหุ้นนะครับซื้อเหรียญคริปโตอะไรเงี้ย <laughs> เวลาตอนเรายังบ่ซื้อนี่มันขึ้นขึ้นขึ้นเนาะเวลาเราซื้อปุ๊บมันลงเลยติดอยู่ถึงภูพุ่นติดอยู่ดอยพุ่น เฮ้ยคือกันครับปลูกต้นไม้ก็คือกัน แต่เราปลูกระยะยาวไงครับ <laughs> เหมือนกันเลยกับเล่นหุ้น กับเล่นเหรียญคริปโตเหมือนกันเลยครับนี่อ่ะบอกเรามันชี้ยาวครับผม พูดแล้วมันจะยาวเดี๋ยวผมไปปลูกก่อนผมแค่มาพาเบิ้งซิละ คลิปนี้ก็เพื่อทึกอกทึกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอของผม เพื่อที่จะได้มีกำลังใจในการ ทำสวนต่อไปขอบคุณครับสวัสดีครับผม